ในหลวงในรอยธรรม หนังสือในหลวงในรอยธรรมเล่มนี้ ถือเป็นหนังสือต้นแบบทางธรรม ที่ได้รับคำชื่นชมจากผู้อ่านอย่างล้นหลามว่า เป็นหนังสือทรงคุณค่าสูงสุด นับเป็นบุญของคนไทยที่มีโอกาสได้รับรู้ความงามในพระราชจริยวัตรอันงดงาม ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อพระพุทธศาสนา ไว้อย่างครบถ้วน ทุกมิติ ทั้งทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกที่มีคุณอเนกอนันต์ต่อทุกศาสนา ทรงเป็นต้นแบบพุทธมามกะ ที่ทรงปฏิบัติพระองค์เป็นแบบอย่างอันประเสริฐ ตามครรลองแห่งพระพุทธศาสนา ไว้อย่างบริสุทธิ์งดงามยิ่ง อีกทั้งยังได้รวบรวมเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ในช่วงที่ทรงพระผนวช พระราชปุจฉา สนทนาธรรม กับพระวิปัสสนาจารย์ และพระกัมมัฏฐาน ซึ่งล้วนเป็นพระอริยะแห่งแผ่นดิน แสดงให้เห็นถึงวิถีพุทธอันประเสริฐ ธรรมะที่ล้ำลึก ควรค่าแก่ชาวไทยทุกหมู่เหล่า ควรได้น้อมนำมาศึกษาและปฏิบัติ เพื่อเข้าถึงความสุขที่แท้จริง ในวิถีที่ถูกต้อง